ปุ๋ยเคมีนี่ มันไม่ได้ มีอาหารที่มาให้มันปรับสภาพดินเลย มันไม่มี มันมีก็น้อยมาก แล้วดินยิ่งหลายรอบหลายรอบมันก็หน้าดินมันเสียไปเลยมันหน้าดินมันแข็งนี่ ผู้หน้ามันแข็งแน่นอนเลย ผมกล้ารับรองว่าแข็ง ก็เอาไปใส่แปลงนู้นก่อนทดลอง6 กระสอบ เพราะว่าลูกน้องบอกว่าเปลือกมันแข็งก็ใส่เสร็จก็บอกมันว่าเดี๋ยวใส่ปุ๋ยลองแล้ว มันตัดประมาณ ก็เกือบ2 เดือนนะผมถาม มันบอกผมบอกว่าเป็นไม้ว่างใส่ปุ๋ยปลานิลทองโอ้มันบอกว่าเปลือกนิ่มดี เปอร์เซ็นต์ก็ดีด้วยนะเปอร์เซ็นต์นะ คือเปอร์เซ็นต์ดีนี่น้ำหนักยางมันเพิ่มคนกรีดก็ได้ตังค์เพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีนี่น้ำหนักกิโลคิดเป็นแห้งแล้วมันได้เพิ่มอีก ก็ผมก็เลย พอปีนี้ ผมก็ช่วงฝนเริ่มจะตกอันเลย ผมก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวก็ ไปสั่งปุ๋ยนี้มา100 กระสอบ
ฟังไม่ผิดหรอกครับ 100 กระสอบ เพราะปุ๋ยปลานิลทองที่ใช้คือสูตรวัสดุปรับปรุงดิน ราคากระสอบละ 350 บาท คิดเป็นเงินแล้วยังถูกกว่าปุ๋ยชีวภาพที่เคยโดนหลอกซื้อขายหลายเท่า
ปุ๋ยปลานิลทอง ส่งฟรีถึงบ้านแล้ววันนี้